สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะ เรามาถักโครเชต์กันค่ะ เป็นหมวกไหมพรมสำหรับเด็ก ลายง่ายๆค่ะ ไม่ยาก ไหมพรมที่ใช้ในการถักเป็นไหมพรมคอตตอนนมค่ะ ส่วนเข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์ 7/0 เริ่มต้นถักโซ่ 36 ตรงนี้เผื่อด้วยนะคะ ประมาณ 10 เซนค่ะ จับเข็มและไหมตามที่ท่านถนัดนะคะ ถักครบ 36 โซ่แล้ว แถวที่ 1 เว้นไป 1 โซ่ค่ะ แทงหัวเข็มผ่านโซ่ 1 เส้นค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมา ถัดไปทำครึ่งของคอ 1 คอค่ะ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แทงหัวเข็มบนหลักถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาจะมีไหม 3 เส้นอยู่ในเข็ม เลื่อนห่วงผ่าน 3 เส้นเลยค่ะ หลักถัดไปเลื่อนห่วงค่ะ สลับกับการทำครึ่งของคอ 1 คอค่ะ การถักจะถักเลื่อนห่วง 1 ครั้ง สลับกับการทำครึ่งของคอ 1 คอ หรือ half double crochet นะคะ ถักมาจนจบแถวค่ะ ถักมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ จบแถวด้วยการเลื่อนห่วง 1 ครั้ง ถักโซ่ 1 พลิกงานกลับมาด้านหลังค่ะ แถวที่ 2 แทงหัวเข็มค่ะ ผ่านโซ่ที่อยู่ข้างหลัง 1 เส้นค่ะ เลื่อนห่วง 1 ครั้ง ถัดไปทำครึ่งของคอ 1 คอค่ะ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แทงหัวเข็มผ่านโซ่ข้างหลังเหมือนกันนะคะ สลับกับการเลื่อนห่วง 1 ครั้งค่ะ ถัดไปทำครึ่งของคอ 1 คอค่ะ การถักจะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวค่ะ แถวที่2จบแถวด้วยการเลื่อนห่วง1ครั้งบนหลักถัดไปค่ะ ถักโซ่1พลิกงานค่ะ แถวที่3 4 5 6ขึ้นไป ถักจนได้ความยาวตามต้องการค่ะ ถักเหมือนกันทุกแถวค่ะ งานที่เราถักออกมาลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ด้านนี้ค่ะ นำชิ้นงานมาถักติดกันค่ะ ถักให้ติดกันโดยวิธีการเลื่อนห่วงค่ะ ชิ้นข้างหน้าแทงหัวเข็มนะคะ เกี่ยวเอาโซ่เส้นข้างหลังค่ะ1เส้น จับตะเข็บให้อยู่กึ่งกลางค่ะ ก่อนที่จะเย็บด้านบน เราจะจับจีบเนารูดช่วงนี้นะคะ นับด้านข้างเข้ามา4แถวค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนับเข้ามา4แถวนะคะ แล้วเย็บตรงกลางค่ะ จากตรงนี้มาถึงมุมเย็บเหมือนตรงนี้ค่ะ วิธีทำปอมปอม ใช้ช้อนส้อมค่ะ นำไหมพรมมาพัน50 ครั้ง หมวกไหมพรมนี้เป็นของเด็กเล็กค่ะ ท่านสามารถขยายลายหรือเพิ่มลายได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ